สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับกาฟิลกันอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะ เพราะวันนี้ค่ะฟิลมีอีกหนึ่งรุ่น ที่เรียกได้ว่ายอดนิยมนะคะครองไทยชาวไทยมายาวนานแสนนานนะคะ กับรุ่นนี้เลยค่ะ Honda CRV นะคะ เป็น SUV อันดับหนึ่งนะคะ ที่หลายๆ คนรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วเนาะวันนี้ค่ะกับ Honda CRV 2.4 EL AWD ปี 2017 ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวฟิลจะมารีวิวให้ดูว่าคันนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างสีดำแบบนี้หลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องอยากได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าสีดำใครขับก็ดูดีค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะกับไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติให้ด้วย ล้อแม็กเป็นขนาด 18 นิ้วนะคะ คันนี้ดิสเบรก4ล้อค่ะ มีบันไดเสริมด้านข้างนะคะ เพื่อการขึ้นลงอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับ water guard นะคะ กันสาดกันเวลาน้ำฝนต่างๆนะคะ ตรงประตูทั้ง 4 ด้านทั้ง 4 บานเลยนะคะ เสาอากาศก็เป็นเสาอากาศแบบเท่ๆ cool ๆแบบนี้นะคะ เพิ่มความดูดีมีดีไซน์แล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นกับครีบฉลามนั่นเอง สปอยเลอร์หลังมาดูด้านหลังกันเลยนะคะ สปอยเลอร์หลังก็สวยงามทำให้ดูแบบว่ามีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่เรียบจนเกินไปค่ะ แล้วก็ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ LED ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยแค่มองภายนอกตั้งแต่ข้างหน้าจนถึงข้างหลังก็สวยโฉบเฉี่ยวนะคะ ดูสะดุดตา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเขาเป็นยังไงบ้างตามไปชมกันค่ะ มาดูภายในกันเลยดีกว่านะคะ บอกเลยว่าแค่เข้ามานั่งก็ได้กลิ่นความใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มาดูคอนโซลด้านหน้าก่อนเลย คอนโซลด้านหน้ากลางแผงประตูนะคะ เป็นลายไม้ทำให้ดูคลาสสิกนะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า คนขับเนี่ยสามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทางเลยนะคะ ส่วนคนนั่งด้านหน้าปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางค่ะ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ขนาด 7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth มาครบค่ะ มีระบบนำทางนะคะ สามารถที่จะนำทางด้วยเสียง สั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ แล้วก็มีช่อง USB 4 ตำแหน่ง แล้วก็ลำโพง 8 ตำแหน่งด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟฟ้าขนาดความแรงของตัวไฟฟ้า 12 โวลต์ด้วยนะคะ แอร์ออโต้แยกอิสระนะคะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังด้วยนะคะคันนี้มาดูระบบขับขี่กันบ้างนะคะ ระบบ Push Start ตัวนี้ก็มีมาให้นะคะ หน้าปัดเป็นหน้าปัดดิจิตอลแบบสีนะคะ พวงมาลัยสามารถปรับเข้าออกขึ้นลงได้ตามสรีระของผู้ขับเลย พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ พร้อมระบบ Cruise Control ระบบช่วยควบคุมการบังคับพวงมาลัยค่ะ โหมดประหยัดน้ำมัน Econ นะคะ ก็มีมาให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะก็ประหยัดได้ก็ประหยัด เบรกมือไฟฟ้า ระบบ auto brake hold ก็มีค่ะ ระบบเบรก ABS ระบบช่วยการทรงตัวและระบบกันลื่นไถลค่ะ ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินเมื่อเบรกกระทันหันก็มา ระบบเพิ่มความคล่องตัวในการเข้าโค้งค่ะทำให้กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่หลุดโค้งง่ายๆ ระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าในการขับขี่ ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในมุมอับกล้องมองหลังปรับมุมได้ 3 ระดับด้วย ระบบล็อกรถอัตโนมัตินะคะ ถุงลมนิรภัยทั้งหมด 4 ตำแหน่งจัดหนักจัดเต็มทุกฟังก์ชันทุกระบบในการขับขี่ ให้การขับขี่ของคุณมีความ smooth แล้วก็มีความ safe แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และนี่คือ SUV ที่ไม่น่าสงสัยเลยว่าทำไมเขาถึงครองใจคนไทยมายาวนาน เป็น SUV อันดับต้นๆเลยนะคะ ที่เป็นที่นิยม เมื่อก่อนเนี่ยเขามีการทำรุ่นนี้ออกมาแค่รุ่นเดียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์แล้วก็รุ่นใหม่ๆออกมาก็มีฟังก์ชันที่ครบครันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ หลายๆท่านเนี่ยบอกว่าขึ้นชื่อ SUV แล้วนะคะ ด้านหลังจะเป็นยังไงอยากไปดูกันไหมคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับรุ่น EL คันนี้นะคะ ก็จะเป็น 7 ที่นั่งเนาะตัวเบาะเนี่ยสามารถที่จะพับแบบ 60-40 ได้นะคะ เดี๋ยวฟิลพับให้ดู แต่มาดูในส่วนของตรงนี้กันก่อน คอนโซลกลางของเขาเนี่ยจะมีเป็นแอร์ให้นะคะ ปรับอิสระ ซ้ายขวาแบบนี้แล้วก็มีช่อง USB ให้2จุดนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีไฟที่คนด้านหลังสามารถกดเปิดปิดเองได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายสุดไม่ต้องกลัวร้อนนะ เพราะว่าบนหัวเนี่ยก็จะมีช่องแอร์ให้อีกนะคะ 4 จุดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องร้อนใดๆทั้งสิ้น เปิดปิดแอร์เองได้เลยนะคะ ทั้งหมด 3 ระดับทางด้านนี้เดี๋ยวฟิลจะลองพับให้ดู ตัวนี้เขารองรับระบบ ISOFIX ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีน้องๆหนูๆหรือว่ามีคาร์ซีทปรับเป็นอย่างนี้ 60-40 ได้นะคะ ดึงปรับขึ้นมาแบบนี้ได้เลยพับลงมานะ ส่วนอันนี้ฟิลชอบมากเลยอ่ะเขามีการรองเปื้อนกันเปื้อนต่างๆ มาให้เจ้าของเดิมคือดีมากเนี่ย คือข้างในเขาปกติเขาก็จะเป็นกำมะหยี่ทั่วไปใช่ไหมอันนี้จะเป็นหนังนะคะ เป็นการ support รองไปอีกทีนึง ด้านหลังนะคะ ก็จะมีอีก 2 ที่นั่งเนาะ มีที่วางแก้วให้ทั้ง 2 ฝั่งเลย และอย่างที่ฟิลบอกไปคือด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัวแอร์ให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายสุดกันดีกว่าเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ท้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นการเปิดปิดท้ายแบบไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเล็กๆ ไม่ต้องกังวลเลยว่าใช้ SUV แล้วโอ้โหจะต้องแบบมีการแบบยกแบบไม่ไหว ตัวนี้คือเป็นเปิดปิดไฟฟ้า อันนี้ก็กดปิดไฟฟ้าได้ด้วย เดี๋ยวฟิลจะลองพับเบาะหลังให้ดูก่อนนะคะสำหรับบ้านไหนที่ขนของก็เยอะขนคนก็เยอะแล้วแต่โอกาสคันนี้ตอบโจทย์ เพราะอะไรพอเวลาพับไปแล้วเห็นไหมคะเขาสามารถที่จะวางของได้ค่อนข้างเยอะและจุมากๆนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เขามีการ save อะไรต่างๆ ให้เจ้าของเดิมคือดูแลมาอย่างดีเลยนะคะคันนี้ไม่ช้ำแน่นอนอ่ะเดี๋ยวฟิลลองปิดให้ดู กดปุ๊บ ก็สามารถปิดเองได้อัตโนมัติแบบนี้เลย คันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันที่ฟิลเชื่อว่า หลาย ๆ ท่านกำลังรออยู่นะคะสำหรับ SUV เพราะเดี๋ยวนี้เนาะก็เวลาเดินทางไปไหนมาไหน ถ้าเราไปกันแบบคันเดียวกันไม่ได้ขับแยกก็จะดูแบบว่าสนุกสนานมากกว่าได้อารมณ์มากกว่านะคะ มีความกลมเกลียวมากยิ่งขึ้นทำให้ทริปนั้นเนี่ยจะเป็นทริปที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์มาก ๆ เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะสวยนิ่งแล้วก็ล้ำมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ Honda CR-V 2.4 EL AWD ปี 2017 ค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,400 cc 173 แรงม้าค่ะ เกียร์ CVT ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ แบบเรียลไทม์รองรับ E85 ด้วยนะคะ แล้วก็จดทะเบียนเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2561 ค่ะ ผู้ครอบครองลำดับที่ 1 นะคะ ใช้มาแล้วเพียงแค่ 225,000 ติดติดกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ อาจจะวิ่งเยอะนิดนึงนะคะ แต่ดูแล้วทั้งภายนอกและภายในที่ฟิลพาไปรีวิวเป็นไงคะ นิ่งมาก แทบจะมองไม่ออกเลยว่าใช้มาแล้ว 200,000 นิดๆนะคะ แต่ว่ายังไงแล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลเลย Mccoy Auto Expert ของเรานะคะ จะต้องดูแล้วก็คัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วว่าคันนี้คือตอบโจทย์แล้วก็ยังเยี่ยมอยู่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ บอดี้สวยไม่เคยชนหนัก คู่มือกุญแจสำรองครบด้วย ราคาเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ รีบเลยนะคะสำหรับใครเครดิตดีนะคะ ก็มีดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็ฟรีดาวน์ด้วย ถ้าสนใจแล้วรีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่ Mccoy Auto Expert ของเราทุกช่องทางเลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ